I O Type.
สวัสดีครับ ผมพี่อาร์ทประตูรีโมทนะครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านคุณลูกค้าที่ติดประตูรีโมทมือถือยี่ห้อ Type นะครับ ซึ่งผมได้โจทย์มาว่าคุณลูกค้าบ้านหลังนี้ต้องการรีโมทที่ระยะไกลมากๆเลย มาดูกันครับว่าเหตุผลเพราะอะไร นี่คือบ้านของเขาครับ ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยติดกับทางด่วน ด้านหลังผมเป็นทางด่วนที่วิ่งลงมานะครับ ซึ่งเขาไม่มีทางเลยที่จะมาจอดรถที่หน้าบ้านได้นะครับ เพราะมันอันตรายมากเลย รถวิ่งด้วยความเร็วสูง แล้วก็มันเป็นถนนเลนเดียว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกดรีโมทมาจากระยะไกลมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประตูรีโมทมือถือยี่ห้อ Type เนี่ยแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไง ตามผมมาเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นประตูของบ้านคุณลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นประตูอลลอยแบบสมัยเก่าที่เป็นที่นิยมกัน ซึ่งเป็นอลลอยแบบตันๆนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ผมว่าแบรนด์นี้ประมาณสัก 700-800 โล เป็นอลลอยสูงเลยครับเนี่ยครับ สูงท่วมหัวผมอีกนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นอลลอยตันครับนะครับ แต่มอเตอร์ของ Type ของเรานะครับ ก็ยังสามารถเอาอยู่ครับ ไม่มีปัญหาเลย และนี่ก็เป็นทีมช่างของเรานะครับ ที่กำลังติดตั้งมอเตอร์ยี่ห้อ Type นะครับสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เราลองมาดูกันครับ และตอนนี้ประตูก็ถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าเราจะลองไปกดมือถือนะครับ จากที่ไกลๆนู้นๆเลยเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงนู้นเลย แล้วเดี๋ยวลองกดดูซิว่า เปิดประตูได้ไหมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย กดเปิดนะ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการปิดจ็อบอย่างสวยหรูนะครับคือคุณลูกค้า happy มากกับประตูรีโมทยี่ห้อ Type นะครับที่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเปิดปิดจากระยะไกลได้ ถ้าหากท่านใดสนใจประตูรีโมทยี่ห้อ Type ที่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้นะครับ ติดต่อได้ที่นี่เลยครับ เรามี dealer ทั่วประเทศนะครับไว้คอยบริการท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับพี่อาร์ทประตูรีโมทมือถือยี่ห้อ Type นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ